แต่สิ่งที่ชอบนี่คือช้อนนะ
ทำไมครับ
รู้สึกแบบว่ามันเก๋ดีอันนี้ผมซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นด้วย
เอาช้อนมาเองเหรอ
ใช่
อืม
ใช่ผมพกมาในกระเป๋า
อ๋อ
จริงๆมาเผื่อทุกคนด้วยแหละชอบไหมล่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ปวดเท้าเตรียมมาเท่เลยอ่ะก็โอเค
แต่ก็เท่อยู่นะเมื่อกี้ใส่ Timberland
เฮ้ยก็จะบ้าอะไรนะ
โอ้ยเท่อยู่นะใส่ Timberland อะสีเท่ดี
โอเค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 
แต่ของหวานอร่อยมากนะจะบอกว่าของหวานอร่อยมากมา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 
ไม่ทันน้ำหวานไม่ทันของหวาน
ไม่บอกภูมิไม่ได้บอกพี่ค่ะ
หยุดแพ้แล้วหยุดหยุดหยุดแพ้แล้วแพ้แล้ว ชนะในรอบปี
ไม่ไม่รอบปีรอบหลายปี มาแล้วมาแล้วจะได้กินแล้วจะได้กินแล้ว
เป็นการมายุโรปครั้งแรกของผมที่แบบว่ารู้สึกว่าเต็มอิ่มมากเพราะว่าตอนที่จะมารู้สึกเฉยๆมาก
หรอ
ส่วนมากเวลาจะไปต่างประเทศจะรู้สึกเฉยๆชอบอันนี้ชอบเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราได้มาจริงๆอ่ะดีใจครับดีใจ
แล้วมาแล้วเป็นไงบ้าง
มากับพี่อัพด้วยหรือเปล่า แค่รู้สึกเหมือนได้มาจริงๆแต่ไม่ได้มาจริงเหรอสรุป
ครับ ยังไง อัพภูมิพัฒน์เทปนี้ก็